สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีก็จะพาไปชมการเดินทางของพวกเรานะคะ ซึ่ง มีคลิปมาแล้วตั้งแต่ตอนที่ 1 ตอนที่ 2 ตอนที่ 3 และคลิปนี้เป็นตอนที่ 4 หรือ EP ที่ 4 นะคะ เป็นการเดินทางของพวกเราจากสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยาไปที่สนามบินนานาชาติภูเก็ตหลังจากนั้นพวกเราก็จะนั่งเรือเฟอร์รี่ไปยังเกาะพีพีนะคะ แต่การเดินทางของพวกเราในวันนี้ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นัก มีติดขัดขัดข้องหลายอย่างหลายประการนะคะ โดยเริ่มต้นจากสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยา ซึ่งเราจะบินกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์เวลา 13 นาฬิกานะคะ แต่ปรากฏว่าเมื่อเรามาถึงสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยาเช็คอินเตรียมตัวเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็มีประกาศแจ้งจากทางสายการบินว่าเครื่อง delay หรือเครื่องล่าช้า จะเลื่อนจากเวลา 13 นาฬิกาไปเป็นเวลา 14 นาฬิกา 15 นาทีนะคะ หลังจากนั้นพวกเราก็รอค่ะ รอแล้วรอเล่า จนกระทั่งมีประกาศมาแจ้งพวกเราอีกนะคะว่าเที่ยวบินเวลา 13 นาฬิกาของสายการบินบางกอกแอร์เวย์จากสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยา บินตรงไปยังสนามบินนานาชาติภูเก็ต delay อีกแล้ว หรือล่าช้าอีกแล้ว จะเลื่อนไปเป็นเวลา 15 นาฬิกานะคะ พวกเราก็รอค่ะ แต่โอเค ตอนไปรอเนี่ยพวกเราก็ไปนั่งรอข้างในนะคะ เช็คอินผ่าน ตรวจความปลอดภัยอะไรเรียบร้อย เข้าไปนั่งด้านในอาคารผู้โดยสารที่รอจะขึ้นเครื่อง ทางสายการบินเขาก็จัดอาหารของขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆเป็นของว่างและเครื่องดื่มนะคะ โดยเขาแจก voucher ให้กับผู้โดยสารทุกคน ไปรับอาหารหรือของขบเคี้ยวของว่างเล็กๆน้อยๆแล้วก็เครื่องดื่ม ที่ร้านกาแฟภายในอาคารผู้โดยสารขาออกภายในประเทศตรงด้านหน้าทางขึ้นเครื่องเนี่ยนะคะ หรือด้านหน้าเกตนั่นเอง หลังจากพวกเรานั่งรอสักพักหนึ่งก็มีประกาศเสียงตามสายมาให้ไปขึ้นเครื่องบินได้ ผู้โดยสารทั้งหมดก็ไปขึ้นเครื่องบินนะคะ ก็ดีอกดีใจละค่ะ ตอนนี้จะได้บินแล้ว ถึงแม้ว่าเวลาจะล่าช้าไปกว่า 2 ชั่วโมงก็ตาม แต่ยังไงเราก็ได้บินจะได้ไปภูเก็ตแน่นอนนะคะ ปรากฏว่าเครื่องบินขึ้นไปสักพักหนึ่งก็มีประกาศจากนักบินนะคะ มีเสียงตามสายประกาศมาว่าเครื่องบินลำนี้เกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิค มีความจำเป็นต้องบินไปลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ จะใช้เวลาประมาณ 15-20 นาที จากจุดที่เขาประกาศเนี่ยไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิ โอ๊ยตายแล้วพวกเราก็ตกใจอีกนะคะ เครื่องล่าช้าเครื่อง delay แล้วยังไม่พอ ตอนนี้มามีเหตุขัดข้องอีกนะคะ แต่พวกเราก็ทำอะไรไม่ได้ เราจำเป็นต้องตามเครื่องบินนั่นแหละค่ะ เรานั่งอยู่ในเครื่องบินนะคะ จนกระทั่งไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ก็มีพนักงานของสายการบินมารอต้อนรับมารออำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสารทั้งหมดนะคะนำผู้โดยสารไปขึ้นเครื่องลำใหม่ จากสนามบินสุวรรณภูมิไปที่สนามบินนานาชาติภูเก็ตนะคะ แต่ปรากฏว่าเวลาล่าช้ามากนะคะ เครื่องออกจากสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเวลาประมาณ 17:30 น.แล้วก็ถึงสนามบินนานาชาติภูเก็ตเนี่ยประมาณ 19:15 น.ประมาณนี้นะคะ โดยเครื่องเขาจะใช้เวลาบินจากสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิไปยังสนามบินนานาชาติภูเก็ตเนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมงกับ 50 นาที แต่พวกเราก็ต้องนั่งรอแล้วก็ขึ้นเครื่องลำนี้ไปนะคะ และแล้วพวกเราก็บินมาถึงสนามบินนานาชาติภูเก็ตโดยสวัสดิภาพค่ะ แต่มาถึงตอนมืดตอนค่ำแล้ว เรามองลอดหน้าต่างเครื่องบินออกไปก็ไม่เห็นวิวหรือไม่เห็นทัศนียภาพใดๆทั้งสิ้นค่ะ แต่ยังไงก็ตามเรามาถึงโดยสวัสดิภาพนะคะ หลังจากนั้นพวกเราก็นั่งรถบัสเข้าไปยังอาคารผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศนะคะ ที่สนามบินนานาชาติภูเก็ต รับกระเป๋าเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เดินออกไปข้างนอก เผอิญว่าโชคดีค่ะ คุณรตีมีหลานชายอยู่ที่นั่น เขาก็มารอรับ แล้วก็นำพวกเราไปส่งยังโรงแรมที่พักของพวกเราที่พวกเราจองไว้ในตัวเมืองภูเก็ตนะคะ ซึ่งจริงๆในภูเก็ตเนี่ยเราตั้งใจว่าถ้าเราบินมาโดยไม่มีเหตุขัดข้องใดๆ เริ่มต้นจากสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยา เวลา 13 นาฬิกา แล้วก็บินตรงไปยังสนามบินนานาชาติภูเก็ต มันจะใช้เวลาแค่ 1 ชั่วโมงกับ 30 นาที พวกเราก็จะไปถึงภูเก็ตเนี่ยประมาณเวลา 14:30 น.นั่งรถจากสนามบินไปยังโรงแรมที่พักประมาณ 1 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็จะไปเดินชมเมืองภูเก็ต โดยเฉพาะเมืองเก่าของภูเก็ตนะคะ แต่ปรากฏว่าไม่เป็นไปตามแผน ไม่เป็นไปตาม plan ที่พวกเราวางไว้ ซึ่งในวันนี้พวกเราจะนอนค้าง 1 คืนที่ภูเก็ตนะคะ และตื่นเช้าขึ้นมาจะเดินทางต่อไปยังเกาะพีพี ซึ่งโรงแรมที่พวกเราพักในภูเก็ตในค่ำคืนวันนี้ก็คือโรงแรมคอร์ทยาร์ดบายมาริออทภูเก็ตทาวน์เขาตั้งอยู่บริเวณเขตเมืองเก่าภูเก็ตนั่นแหละค่ะ พอเรามาถึงโรงแรมนะคะ ก็ค่ำมืดแล้วตั้งแต่ อยู่สนามบินแล้วค่ะ คือเรามาถึงภูเก็ตนะตามที่คุณรตีบอกไปแล้วนะคะ คือมืดแล้ว พอมาถึงโรงแรมก็ยิ่งมืดยิ่งค่ำไปอีกนะคะ เช็คอินเข้าห้องพัก พวกเราก็ขนสัมภาระของพวกเราเอาไปไว้ที่ห้องพัก แล้วก็พักผ่อนนิดหน่อยทำความสะอาดล้างไม้ล้างมือสักหน่อย หลังจากนั้นก็ลงมาเดินบริเวณรอบๆ หรือใกล้ๆกับโรงแรมที่พวกเราพักนั่นแหละค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นหอนาฬิกา มีร้านอาหารร้านขายขนมหวานอะไรต่างๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นโซนที่เงียบค่ะ ไม่วุ่นวายนะคะ พอตื่นเช้ามาทีนี้ ถามว่าพวกเรารับประทานอาหารเช้าที่โรงแรมไหม คำตอบก็คือไม่ค่ะ เราไม่ได้จองโรงแรมในราคาที่รวมอาหารเช้าด้วย เพราะพวกเราจะเดินทางแต่เช้านะคะ เหตุผลที่ 1 เหตุผลที่ 2 ก็คือพวกเราอยากไปเดินข้างนอก หาอะไรพื้นเมืองของภูเก็ตรับประทานกันนะคะ ก็เลยไม่มีอาหารเช้าที่โรงแรม พวกเราก็ไปเดิน ที่อยู่ใกล้ๆโรงแรมนั่นแหละค่ะ มีร้านอาหารเช้าอีกร้านหนึ่งที่พวกเราชอบอกชอบใจมาก อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมเลยนะคะ ไปทานติ่มซำทานข้าวต้มทานโจ๊กอะไรประมาณนี้ หลังจากที่พวกเราทานอาหารเสร็จนะคะ เรามีนัดกับรถที่มารับพวกเราจะไปท่าเรือรัศดา ซึ่งเป็นท่าเรือเฟอร์รี่ ท่าเรือนำผู้โดยสารจากภูเก็ตไปที่เกาะพีพีนะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมต่อไปนะคะว่าหลังจากที่พวกเราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้ว แล้วก็มีรถโดยสารหรือรถรับส่งพวกเรามารับพวกเรา จากโรงแรมไปยังท่าเรือรัศดาในภูเก็ตแล้ว พวกเราจะเดินทางยังไงบ้าง รอติดตามชมคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้แก่คุณรตีมาตลอด ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ปลอดโรคปลอดภัย ร่ำรวยร่ำรวยกันไปทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ